สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาแชร์ 5 เทคนิคฝึกฟังภาษาฝรั่งเศสค่ะ เทคนิคแรกนะคะ ให้เราฟังภาษาฝรั่งเศสบ่อยๆค่ะ โดยเลือกฟังจากสิ่งที่เราชอบ เช่น ดูหนังแนวที่เราชอบนะคะ หรือว่าถ้าเราเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ เราอาจจะดูคลิปการทำอาหารนะคะ หรือว่าฟังพอดแคสต์นะคะ ดูการ์ตูนก็ได้ค่ะ ขอให้เป็นสิ่งที่เราชอบละกันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วถ้าฟังไม่รู้เรื่องล่ะจะทำยังไงนะคะคำตอบก็คือให้ฟังต่อไปค่ะ เพราะการฟังไปเรื่อยๆ จะช่วยให้หูของเราคุ้นชินกับภาษานั้นๆค่ะ หากเราฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้เปิด sous-titre นะคะ ก็คือคำบรรยายค่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็ให้ปลดคำบรรยายทิ้งค่ะ ช่วงแรกๆที่ฝึกฟังเราก็ปรับระดับความเร็วให้มันช้าลงค่ะ แต่ส่วนตัวแนนนะตอนแนนฝึกแรกๆเนี่ยแนนฟังทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบช้าและแบบเร็ว เพราะแนนอยากให้หูแนนชินค่ะว่าความเร็วที่แท้จริงเป็นยังไง เทคนิคที่2นะคะ ให้เราฝึกการอ่านออกเสียงภาษาฝรั่งเศสให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหากเราออกเสียงผิดเนี่ยพอเราได้ยินคำฝรั่งเศสที่ถูกต้อง เราก็จะฟังไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าในหัวของเราเนี่ยคิดว่ามันอ่านออกเสียงอีกแบบนึง เทคนิคง่ายๆที่จะช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ ก็คือให้เราพยายามอ่านออกเสียงค่ะ มากกว่าที่จะอ่านในใจ จะช่วยให้เรามีโอกาสได้เปล่งเสียงคำฝรั่งเศสคำนั้นออกมาได้บ่อยขึ้นค่ะ และพยายามหลีกเลี่ยงการอ่านออกเสียงที่ผ่านจากการอ่านคำอ่านภาษาไทย แต่ให้ใช้หูในการฝึกฟังและเลียนแบบเสียงแทนค่ะ โดยเราสามารถฟังการออกเสียงภาษาฝรั่งเศสที่ถูกต้องได้จาก1นะคะ ก็คือถามเจ้าของภาษาค่ะ ในกรณีที่เราอาจจะมีคนรู้จักที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีคนรู้จักก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถเปิดฟังเสียงได้จาก Dictionnaire นะคะ ก็คือพจนานุกรมนะคะ หรือจะฟังจาก YouTube ก็ได้ค่ะ ถ้าอยากฟังการอ่านออกเสียงภาษาฝรั่งเศสแบบเป็นประโยค ให้ Copy ประโยคแล้วเอาไปกดฟังใน Google Translate ค่ะ เทคนิคที่ 3 ค่ะ ฝึกการเชื่อมเสียงในภาษาฝรั่งเศส หรือที่เรียกว่า liaison โดยฝึกได้จากการอ่านออกเสียงภาษาฝรั่งเศสบ่อยๆ ค่ะ เพื่อช่วยให้หูของเราชินกับรูปแบบการเชื่อมเสียงในภาษาฝรั่งเศส เพราะภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่มีการเชื่อมเสียงค่ะ ช่วงแรกๆที่แนนฟังภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ มันรู้สึกเหมือนกับว่าได้ยินคนพูดอะไรที่มันเป็นพืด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 ต่อกันไปแบบรัวๆเลยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าหูของเราอ่ะยังไม่ชินกับลักษณะรูปแบบการเชื่อมเสียงในภาษาฝรั่งเศสค่ะ เทคนิคที่ 4 นะคะ เราต้องเข้าใจรูปแบบการใช้ภาษาพูดในภาษาฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งจะมีผลอย่างมากนะคะ ในการที่จะช่วยให้เราฟังภาษาฝรั่งเศสได้รู้เรื่อง โดยลักษณะภาษาพูดจะมีความแตกต่างจากภาษาในตำราค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ในภาษาพูดค่ะ จะมีการรวบเสียงคำบางคำ อย่างเช่นประโยคนี้นะคะ Tu as une voiture? เธอมีรถยนต์ไหมน่ะ ในภาษาพูดค่ะ เราจะรวบเสียง tu กับ as นะคะ ก็จะกลายเป็น t'as une voiture นะคะ หรืออย่างประโยค Je suis thaïlandaise ฉันเป็นคนไทย แต่ว่าเวลาเราพูดในภาษาพูดนะคะ เราก็จะไม่ได้อ่านออกเสียง je ชัดๆนะคะ เราก็จะพูดเป็น Je suis thaïlandaise ประโยคถัดไปนะคะ Tu aimes le café เธอชอบกาแฟไหม ในภาษาพูดนะคะ เราก็จะรวบเสียงเป็น T'aimes le café T'aimes le café นอกจากมีการรวบเสียงคำแล้วนะคะ ในภาษาพูดอะค่ะ ก็จะมีการละการออกเสียงบางคำด้วย เช่น ละการออกเสียง il นะคะ ในบางโครงสร้างนะคะ พวก il y a นะคะ il faut que นะคะ รวมถึงการละคำว่า ne นะคะ ในรูปประโยคปฏิเสธค่ะ และก็ละการออกเสียง e นะคะ ที่อยู่ตรงกลางคำค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Il faut que j'y aille ฉันต้องไปแล้วนะนะคะ ในประโยคนี้เนี่ย เวลาเราพูดเนี่ย เราก็จะไม่ออกเสียง il นะคะ ก็จะกลายเป็น faut que j'y aille faut que j'y aille นะคะ ก็จะพูดแค่นี้ค่ะ ประโยคถัดไปค่ะ Je ne sais pas ฉันไม่รู้ ในภาษาพูดนะคะ เราจะไม่อ่านออกเสียง ne ค่ะ ดังนั้นก็จะเหลือแค่ je sais pas je sais pas หรืออย่างคำว่า maintenant นะคะ ซึ่งแปลว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้นะคะ ในภาษาพูดเนี่ยเราก็จะไม่อ่านออกเสียงเออตรงกลางคำนะคะ ก็จะกลายเป็น maintenant เทคนิคสุดท้ายค่ะ ขยายคลังคำศัพท์ให้มากขึ้น โดยเราจะต้องหมั่นท่องศัพท์เพื่อขยายคลังคำศัพท์ของเราค่ะ ความจริงแล้วอะค่ะ หลักไวยากรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามัวแต่เน้นการท่องไวยากรณ์นะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ขยายคลังคำศัพท์ของเรานะคะ โอกาสที่จะฟังภาษาฝรั่งเศสรู้เรื่องเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากมากค่ะ เนื่องจากเรามีคลังคำศัพท์จำกัด แต่ถ้าเราพอที่จะรู้คำศัพท์บ้างนะคะ แม้ว่าเราอาจจะฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะคะแต่คำศัพท์เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะแปลเป็นคำๆจับใจความได้ว่าผู้พูดกำลังพูดถึงเรื่องอะไร และ 5 เทคนิคนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ลองเอา 5 เทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะ ขอบคุณที่ชมแล้วก็ติดตามช่องของแนนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ